ากตัวเล็กแบบนี้บ้างจังเลย ต้องทำยังไงนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามีข้อเสนอมาให้ สาม เซตเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะเซตแรกเลยนะคะ
อ่ะ
ก็จะเป็นเซตนะคะ
ค่ะ
โปรตีนนะคะ เซตลดบวมนะคะลดบวมอันเนี้ยสายแซบเหมาะกับโค้ชทรายมากนะคะโค้ชทรายเนี่ยชีวิตจริงนั้นหน้าหมวย
ค่ะ
แต่กินรสจัดมั่งเปรี้ยวเค็มเผ็ด
โอเค ต่อไปนะคะ เซตที่สองนะคะ จะเป็นเซตที่เกี่ยวกับการเร่งการเผาผลาญไขมันนะคะ เซตนี้ก็คือจะมีตัว shake ซึ่งเป็นสารอาหารหลักนะคะ แล้วก็มีคู่กับชาเร่ง burn นะคะ ใครที่แบบว่าเป็นคนเหงื่อไม่ค่อยออกอะระบบการเผาผลาญต่ำอะไรแบบนี้นะคะ เก๋แนะนำเลยเอาเซตนี้ไปกินนะคะ
ตัวที่สามนะคะ เซตกู้ร่างพังนะคะ ก็จะมีครบหมดเลยสามตัวนะคะ มีโปรตีน มีตัวลดบวมนะคะ แล้วก็ตัวชุดเร่งเผาผลาญนะคะ ตัวนี้นะคะลดได้เร็ว ถ้าใครอยากลดได้เร็วนะคะ หุ่นดีๆ และที่สำคัญคือลดแบบสุขภาพดีนะคะ ก็เซตนี้ได้เลย
ใช่